สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวกับ 7 ข้อดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มในปี 2025 ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 4,990 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 6,990 บาทนะ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะนั้นว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะว่าพี่ก็กดสั่งซื้อมาจากใต้คลิปนี้แหละผม มาดูว่า 7 ข้อดีเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G ครับ ข้อ 1 ก็คือเรื่องของตัวดีไซน์ครับ ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริง ถือว่าตัว POCO ทำตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect มากครับ ดูผมเกรดวัสดุของฝาหลังก็ถือว่ามีความแข็งแรงเวลาพี่จับนะ รู้สึกว่าตัว body จะมีความแบบงานประกอบมีความแน่นหนาดี อันนี้ขอชื่นชมพร้อมกับความบางให้มาบางเพียง 7.9 มิลลิเมตรกับตัวผม body คือน้ำหนักคือให้มา 190 กรัมนะครับ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก รู้สึกว่าดีไซน์ตัวนี้ลงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ นี่ สวยครับ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่มีความสวยงามจริง ลำโพงเป็นลำโพง Dolby Atmos ผมตัวนี้มี 1 ตัวเห็นไหมครับผม แล้วก็ 2 ตัว แล้วก็มีรีโมท IR หรือว่ารีโมทคอนโทรลสามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยผมตัวนี้สามารถใส่ได้ 2 ซิมนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็มีพอร์ต Type C ซึ่งเอาตรงนะคือดูดีจริงครับผมตัวนี้ support ในการ fast charge คือ 45 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอมากกับตัวดีไซน์หรือว่า body สำหรับส่วนของตัวนี้ก็คือปุ่มด้านข้างก็คือปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ส่วนนี้ผมสามารถทำการสแกนนิ้วมือที่บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้ ถือว่าให้มาดีจริงครับ ซึ่งพี่ชอบมากสแกนนิ้วมือถือว่ามีความรวดเร็วทันใจจริงครับ ตัวนี้นะสำหรับผมข้อ 2 ก็คือเรื่องของตัว CPU ครับ ที่มีความเร็วความแรงจริง ซึ่งพี่ใช้งานตัวนี้มากับ CPU ที่มีความเร็วในการเล่นเกมหรือว่าเพียงพอมากกับ CPU จากค่าย MediaTek ผมตัวนี้ Dimensity 7025 Ultra ซึ่งเป็น CPU ที่ support เครือข่าย 5G และเป็น CPU ขนาด 6 นาโนเมตรผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าในการจัดการความร้อน CPU ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานผมตัวนี้เล่นเกมเนาะก็ถือว่า ROV ปรับ 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้เกม Genshin Impact ครับพีทำการปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วงนะแต่นะฮะให้ปรับแค่กลางๆก็เพียงพอเกม Free Fire ผมตัวนี้พี่ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าสบายหายห่วงครับผม PUBG Mobile พี่ปรับเป็นกลางๆแล้วพี่ก็เปิด gyro ตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้อย่าง perfect มาก เล่นเกมหมดเลยว่าให้มาเพียงพอจริงครับ พร้อมกับตัวแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกนะผมตัวนี้กับความจุของตัวเครื่องให้เรามานะครับผม 256 กิกส่วนตัว P ใช้งานมาความจุของตัวเครื่องก็ถือว่าเพียงพอแหละ พร้อมกับตัว Xiaomi Hyper OS 2.0 กับ Android 15 ผมตัวนี้ให้เรามาเนาะแรมเพิ่มได้แรมพัดอีก4กิกบวกเพิ่มอีก6กิกแล้วก็บวกเพิ่มอีก8กิกสามารถเลือกหน่วยความจำเสริมได้ในผมตัวนี้นะ ก็ถือว่าให้เรามาเพียงพอมาก อันนี้เป็นสำคัญเลยว่า CPU ก็ถือว่าเร็วแรงผมแจ้งทั่วไปก็ถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีรู้สึกว่าเฮ้ยเอาตรงนะ CPU ต่อวันและต่อแบตถือว่า 1 วันอึดจริงครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างในส่วนของหน้าจอ หน้าจอสีสันให้มามีความสวยงามพอสมควรนะครับผมตัวนี้เห็นว่าหน้าจอมีความแบบ เข้ากับตัวมุมดีมากอะพี่รู้สึกว่าหน้าจอแบนแล้วดีไซน์ของหน้าจอขอบจอมีความบางจริงครับ ถือว่าเจ้าตัว POCO M7 Pro ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก สามารถสู้แสงถึง 2,100 nit นี่แหละ เป็นข้อ 3 ที่พี่อยากบอกเลยว่าหน้าจอคือสีสันสวยงามจริงครับ กับหน้าจอ AMOLED เนาะ 6.67 นิ้ว refresh คือ 120 Hz ปรับเป็น 60 ปรับเป็น 110 Hz ได้ผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้คือ refresh ของหน้าจอนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสามารถปรับได้อย่างง่ายดายจริงนะครับ 60 แล้วก็ 110 Hz ซึ่งหน้าจอก็สามารถรองรับผมตัวนี้ผ่านการรองรับจำนวนสายตาจากตัว SGS หรือว่า TUV ตัวนี้ก็มีในการใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อ3ที่พี่ชอบมากเลยหน้าจอบอกเลยว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ เวลาเราดูหนังฟังเพลง หน้าจอก็สามารถในการ support สูงสุดตัวนี้บอกเลยว่า support สูงสุดจริงครับนี่ เช่นพี่ทำการเปิดที่ฟังก์ชันนี้ก็หน้าจอก็สามารถ support ในการเปิดสูงสุดก็คือ 2K HDR 60 เฟรมครับเดี๋ยวผมหน้าจอบอกเลยว่าพีเปิดเป็น 2K 60 เฟรมนะครับผมตัวนี้รองรับ HDR ด้วยถือว่าสีสันมีความสวยงามจริงครับ มองมุมไหนหน้าจอก็ทำสีออกมาขึ้นชื่อว่าจอ AMOLED ครับ บอกเลยว่าให้มาเพียงพอจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมเจ้าตัว POCO M7 Pro เลยนะครับ ให้มาก็ถือว่า Perfect จริงเรื่องของหน้าจอผมตัวนี้เนาะกับฟังก์ชันนี่แหละ นี่หน้าจอนะครับ หลายคนแบบพีชอบอะพีรู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้ให้มา มีแบบเกินค่าตัวหรือว่าคุ้มดีนะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าข้อ 4 เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของตัวแบตครับ แบตอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยกับแบตให้มา 5,110 มิลลิแอมพร้อมกับตัวนี้ผมรองรับ fast charge คือ 45 วัตต์ ส่วนตัวใช้งานมาแบตก็ถือว่าอึดครับ ใช้งาน 1 วันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนตัวนี้สำหรับข้อ4แหละ เรื่องแบตเนาะ ROV ผมพีปรับเป็นสูงสุดพี เล่นวัน 10 นาทีกินแบตประมาณ 3-4%ก็ถือว่าในการจัดการพลังงานของแบตก็ถือว่าดีพอสมควรนะผมตัวนี้นะครับสำหรับผมข้อที่ 5 ผมตัวนี้ก็คือของกล้องครับ กล้องหลังให้มาสูงสุดในการถ่ายคือ 50 ล้านนะครับ เป็นเลนส์ของ Sony IMX 882 ด้วย คุณภาพบอกเลยให้มาจัดเต็มจริงครับนี่แหละเป็นข้อ 5 ที่พีชอบมากครับ แล้วก็การสั่นเป็นการสั่นที่มี OS ด้วยผมตัวนี้มี AI Camera สามารถทำการลบวัตถุด้วย ซึ่งกล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้าให้มา 20 ล้าน ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ ซึ่งพีชอบ UI ของตัวกล้องมาก มีให้เราเยอะแยะมากมาย มีการถ่าย 50 ล้าน มีวิดีโอผมตัวนี้ถ่ายเป็น 1080 1080p 30 frame rate ครับ แล้วก็มีตัวรูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีการถ่ายภาพบุคคล แล้วก็มีกลางคืน แล้วก็มีเพิ่มเติม ซึ่งฟังก์ชันของกล้องถือว่าตัว Xiaomi ทำให้ตัว POCO M7 Pro ออกมาดูน่าใช้งานจริงครับ นี่ฟังก์ชันก็ถือว่าเยอะแยะมากมาย ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าเพียงพอจริงกับฟังก์ชันของตัวกล้องนะครับผมตัวนี้มาดูว่ารูปถ่ายเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่พี่ไปถ่ายมาผมบอกเลยว่าคุณสมบัติของตัวกล้องสวยงามจริงครับ นี่พี่ชอบมากหลังจากที่พี่ไปสัมผัสตัวกล้องหน้ากล้องหลังมานะครับ สีสัน skin tone ก็ถือว่าให้มาเกินค่าตัวไปเยอะจริงเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ คือสามารถทำ Portrait แล้วก็ปรับ bokeh หลังจากที่เราถ่ายเสร็จก็สามารถปรับได้ ซึ่งเป็นข้อดีของตัวกล้องตัวนี้แหละ ใช้งานมานะครับ ผมบอกเลยว่า work จริงครับ นี่ สีสันดีมากครับ แล้วก็ skin tone ในการทำ HDR ของภาพ ถือว่าเลนส์ของ Sony ให้มาคุณภาพเกินค่าตัวไปเยอะจริงนะครับผมตัวนี้อันนี้พี่ขอชื่นชมกับเจ้าตัว POCO M7 Pro 5G นะครับ นี่ ใช้งานมาคือดูดีพอสมควรของตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ สีดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมกับตัว skin tone ของตัวสีเลยนะครับ สำหรับข้อที่ 6 ก็คือเรื่องของลำโพง ตัวนี้เป็นลำโพง Dolby Atmos 2 ตัว สามารถทำการตั้งค่าตัว Equalizer หรือว่าการปรับแต่งของตัวกราฟิกเสียงถึง 9 รูปแบบ ถือว่าให้มาดีจริงครับ มีการปรับแต่ง มีร็อก มีแจ๊ส มีป๊อป มีคลาสสิก มีฮิปฮอป มีบลูส์ มีอิเล็กทรอนิก มีเมทัล หรือว่าการปรับแต่งที่ Custom Equalizer ตามที่เราต้องการเองครับ ซึ่งผมลำโพงก็จะอยู่ด้านล่าง 1 ตัว ด้านบน 1 ตัว มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราทำการเปิดลำโพง ซึ่งเป็นข้อ 6 ที่พี่ชอบมากคือลำโพงครับลำโพงให้มาเสียงถือว่าให้มาดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้มาดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้พี่ขอเปิด สูงสุดเลยนะครับ
You can still go, even when you feel
สามารถปรับเสียงเป็น Ultra Volume มาถึง 300%นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ปรับขึ้นได้มาดูว่าเสียงเป็นอย่างไร
slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle.
ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าเหมาะสมจริงครับ คุณภาพของตัวนี้มุมมองพีนะ เกินคุ้มเกินค่าตัวจริง เสียงก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสับข้อ 6 นะครับที่พีเจอ มาดูว่าข้อ 7 เป็นอย่างไรบ้าง ข้อ 7 จะเป็นฟังก์ชันและตัวนี้ให้มาถือว่าครบจริงครับ สามารถทำการแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอได้ แล้วก็สามารถทำการค้นแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถค้นได้กับทุกแอป ซึ่งเป็นข้อดีพี่ชอบมากของ Xiaomi แหละ คือสามารถค้นได้เกือบทุกแอปผมตัวนี้เห็นไหมว่า คือขอชื่นชมเลยว่าฟังก์ชันมีให้เราครบแล้วก็เยอะแยะมากมายของตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็มีให้เราครบ สามารถใช้งานทั้งเป็น Multi Window นะครับผมตัวนี้หรือว่าการใช้งานเป็นทั้งตัวแบ่งหน้าจอด้านบนด้านล่างหรือว่าซ้ายขวาตัวนี้ก็มีให้เราครบนะครับผมก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ กดง่ายมากกับ feeling ตัวนี้นะผมบอกเลยว่าฟังก์ชันแบ่งหน้าจอ หรือว่าฟังก์ชันของตัวนี้ให้เรามาครบจริงครับ หลังจากพี่ทำการใช้งานมาเป็นผลที่ perfect มากครับ แบตก็ถือว่าอึด fast charge ก็เร็ว ฟังก์ชันครบ แล้วก็มี AI ในการลบวัตถุ ตัวนี้ก็มีให้เราด้วยผมตัวนี้ เช่นพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา พี่อยากลบตัวนี้ออก พี่ก็ใช้ AI ในการปรับแต่ง ซึ่งตัวนี้มีตัว AI ให้เราเยอะแยะมากมาย มีการปรับ มีการเปลี่ยนสีท้องฟ้า ตัวนี้ก็มีให้เราครับ ซึ่งเป็น AI ที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ข้อ 7 นี้เป็นโดยรวมเลยแหละว่าฟังก์ชันของตัวมือถือเนี่ย ตัวนี้ให้มาบอกเลยว่าสุดจริงครับ และความเนี้ยบในการลบ ซึ่งความเนี้ยบดีมาก ลบได้เจ๋งจริงครับ ลบได้แบบสู้กับมือถือหลักหมื่นได้อย่างสบายในการลบโดยใช้ AI แล้วก็ในการปรับแต่งสีผิวท้องฟ้าตัวนี้ก็สามารถทำการใช้ตัว AI ในการปรับตัวสีผิวของท้องฟ้าได้ เช่นเราถ่ายมาแบบนี้ผม แล้วก็ใช้ AI ในการปรับตัวสีผิวของท้องฟ้าโดยใช้แบบปรับแต่งนะผมตัวนี้ เช่นเราอยากให้มันเป็นตัวอบอุ่นเนี่ย แล้วก็สามารถทำการปรับแต่งได้ ก็ถือว่า AI ผมในการเจนรูปภาพออกมา มุมมองพีนะ ถือว่าตัว POCO M7 Pro ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับ เช่นพีอยากใส่เป็นแจ่มใสครับผม พีก็สามารถใส่ได้นะครับผมตัวนี้หรือว่าอยากให้มีรุ้งเนี่ย พี่ก็สามารถทำการใช้ AI โดยการดาวน์โหลดข้อมูลจาก Wi-Fi สักหน่อยแล้วก็จะมีรุ้งครับผมขึ้น ภาพคือว่าดูดีนะโดยการใช้ AI ตัวนี้ ซึ่งพีผมจะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ